Good morning ตื่นมาตักบาตรเช้าๆวันนี้ใส่ บะหมี่ร้อนๆบะหมี่เหลือง เพราะว่าพระท่านฉันข้าวคิดว่าใส่เส้นๆจะได้เส้น ดีจะได้มีเส้นมีสาย ใส่บะหมี่นะคะเพื่อนๆแล้วใส่ไข่ ร่ำรวยร่ำรวย ทำบุญกับไข่ สาธุหยาดน้ำให้คุณพ่อคุณแม่ด้วย ค่ะ ตื่นเช้าๆ อากาศสดใสเช้าๆ6 โมงเช้า6 โมง พระท่านจะมาวันนี้จะใส่ จะมีสององค์ องค์หนึ่ง6:30ค่ะแต่ตื่นมาเช้าๆมาเตรียม ใส่บาตร ใส่นมใส่ของแห้งใส่ก็แล้วแต่เราจะ ใส่ค่ะ แล้ว ดีต่อใจนะคะเพื่อนๆ ตื่นมาเช้าๆใส่แตกต่างกันทุกวัน ทำบุญ อธิษฐาน ทำดีคิดดีพูดดี ใจเพื่อนๆสาธุขอให้เจอสิ่งดีๆ คนดีๆนะคะดู บะหมี่เหลืองร้อนๆนะคะ ใช่ไหมล่ะใส่ของแตกต่าง พระท่านคงจะฉันดีใจนะคะ ได้บุญเยอะแยะมากมายเอาบุญมาไปฝากเพื่อนๆด้วย บ๊ายบาย Love everybody รักทุกคนนะคะเดี๋ยวเอาบุญไปฝากทำทุกวัน พรุ่งนี้ พระท่าน จะไปงาน แต่พระท่านไม่ได้มา แต่ทำบุญ สำหรับคนคิดดีทำดีเนี่ยน้ำเตรียมไว้ใส่บาตรหยาดน้ำให้บรรพบุรุษของเรานะคะ ดีต่อใจดีต่อใจ ท่านคงเห็นเราบนท้องฟ้าแล้วเนาะทำดีคิดดีพูดดีนะคะ บ๊ายบาย